สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของน้องนุ้ย family นะคะ พี่ปานเปิดสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
ดูกล้องดีๆเร็วๆ น้องเล่นกับพี่นะคะ ทุกคน ติดมากเลยอะ ตั้งแต่เดินได้เนาะ ใช่ไหม
อืม
ไหน เอากลัว กลัวไหมนะ
ไม่
ดูนะคะทุกคน วันนี้ที่เพชรบูรณ์หล่มสักฝนตกตอนเช้าเนาะ ฝนตกตอนเช้านะคะ ทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ที่นอนมันนะคะ ทุกคนนู่นผ้าปูนอน เอาเข้าไปนอนดิ เอาผ้ามาปูให้น้องดิ
มันยังไม่ง่วงหรอกมันเพิ่งตื่น
ใช่ไหม นู่นนะคะ ล้างรถด้วยนะคะ ทุกคน เพิ่งไปตัดผักมานะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน
โอ้
ตัดกระหล่ำนะคะ ทุกคนราคาก็แย่มากเลยช่วงนี้เนาะ
ไปก่อนนะเจ้าโฮ
เต้าหู้ ไหน
ไม่เล่นกับมันไปก่อน
เอาแล้วเธอจะไปไหน
กวนหมา
ฮะ อย่าไปทำมัน น่ะ พี่ก็ <laughs> พี่มันมาหาลูกมันแล้วพี่ ไปไหนแล้วล่ะ เต้าหู้นั่งลง เต้าหู้นั่งลง เต้าหู้เข้าบ้านเร็ว เต้าหู้ เต้าหู้ มา ขึ้นมา เต้าหู้มา ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว เต้าหู้พี่ป่านแกล้งเหรอ
กาฟี
<laughs> เอากะปิไปหาพี่ป่านเลย
มันกลัวบอล
กะปิ ไปหาพี่ป่านไปเร็วๆ ไปหาพี่ป่านเดี๋ยวปิดบ้านไว้ก่อนนะ มันจะขึ้นมานะเนี่ยเธอ ไปเลยเต้าหู้ไปหาพี่ป่านเร็ว กะปิเร็ว
มองทำไม
กลัวมา กลัวพี่ป่าน
มันกลัวบอล
กลัวบอลพี่ป่านนะคะ ไปเร็วไปหาพี่ป่านเร็ว พี่ป่านลองมาทำใส่มันดิ พี่ป่าน
แม่มันจะขาดไหม
ไม่ขาดหรอก กางเกง
มันน่ากิน
พ่อก็ดึงกางเกงเนี่ยโอ้ย ตกใจ เต้าหู้ขึ้นมา เต้าหู้ขึ้นมา มาเต้าหู้ เต้าหู้
อยากเล่นน่ะกับปีมะ
แล้วตกไปแล้ว เต้าหู้
พอแล้ว
ไปแล้ว เธอมันหาแม่มันนั่นน่ะ
มันหิวนมปะ
หิวนมแล้วน่ะ ปวดเยี่ยวหรือเปล่า
ไม่มันก็เยอะแล้ว กะปีมะ
เต้าหู้เข้าบ้านแล้ว
ปี
พี่ผืนนึงอยู่นะป่าน ลงไปเอาดิ นี่ฝั่งนี้นะนะนะ
ไม่
พี่แบงค์ทำตกอ่ะ โอ้ยุง
ก่อนนะ
เพิ่งลืมตาได้2 วันนะคะทุกคน
กะปี
พี่อย่าไปทำมัน เอา ไปเล่นน้ำแล้ว กะปิมาแล้วเดี๋ยวเปื้อนบ้าน นะ สวัสดีค่ะ
อยากได้ตะกร้ออ่ะ
ฮะตะกร้ออยู่ในสวนเฮ้ยอย่าเล่นดิ วันหยุดนะคะทุกคนไม่ได้ไปไหนนะคะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ฮะ มันกลัวหนู
นอนละ
นอนแล้วนะคะ มันกินนมแล้วใช่ไหม
ยัง
ฮะ
ไม่รู้ ที่การตะกร้อ
พี่เดี๋ยวมันโดนรถอย่าเตะพอแล้วค่อยไปเตะในสวน นี่นะคะ อย่าลืมติดตามช่องนะคะน้องนุ้ย family นะคะทุกคนค่ะ ดันช่องให้น้องนุ้ยด้วยนะคะ ช่วยกันดันช่องนะคะ เพื่อนลูกชายมาหาเนาะ น้องแบงค์ แบงค์ แบงค์ น้องแบงค์ เพื่อนมาหา มาหาเพื่อน เสื้อก็ไม่ใส่
ตะกร้อดิ
พี่แบงค์เก็บแล้วหรือเปล่า
น้องปานเอาไว้เด็
เต้าหู้นั่งลง เออนั่งลง เข้าบ้านแล้ว <laughs> พี่อย่าแกล้งมัน เห็นไหมแป้งแบง
ไอ้แบงก์ก็ปีเหมือนยาหรือนี่ก่อน
เอ้า เธอขึ้นมาแล้ว
เอา
มาขึ้นมาอีกแล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกให้มันนอนให้มันนอน
ขึ้นมา
ให้มันนอน
เต้าหู้ขึ้นมา เออนอนซะ เต้าหู้นะคะทุกคนค่ะ เต้าหู้ นอนแล้วอะเธอ
มันง่วงมันเล่นทั้งวันเหรอ
มันเล่นกับใคร
หนูไง
เวอร์เพิ่งจะลงมาตอนบ่ายสอง โอเคนะคะทุกคนคะ สวัสดีค่ะ เต้าหู้เต้าหู้เป็นไร
มันรำคาญ
มันรำคาญ
ขอโทษ
มันบอกว่ารำคาญเก็บเดี๋ยวนี้ <laughs> เก็บยัง
เก็บแล้ว
เนี่ยมันนอนแล้วเห็นไหม เมื่อกี้มันรำคาญ พี่ป่านเอาของเล่นหน้าหิ้งปู่มาใช่ไหม
ใช่
ขอน้องได้ยัง นอนแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้รำคาญ พี่ป่านไปเอาของเล่นหน้าหิ้งปู่มา
โท ษ
พี่ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนดู วันหยุดนะคะ ทุกคน เสาร์อาทิตย์เนาะหยุดตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม หยุดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ทุกคน เนาะ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ทุกคนค่ะ นอนแล้วนะคะ นอนแล้วนี่ค่ะ โอเคนะอากาศก็ดีนะคะ ทุกคนวันนี้อากาศดีดี นี่นะคะ อากาศดีมากนะคะ ทุกคน ฝนตกเมื่อเช้านะคะ ฝนตกเมื่อเช้าเนาะ อากาศดีค่ะ ทุกคนค่ะ ดูค่ะ เต้าหู้ร้องอะไร ดันช่องให้น้องนุ้ยอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วยกันดันช่องอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ น้องนุ้ยไม่ค่อยได้ลงถ่ายนะคะ พอดีช่วงนี้ฝนตกนะคะ ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ <coughs> เป็นบ้านของน้องนุ้ยที่มาสร้างอยู่กับแฟนนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ หลังนี้แหละที่จะขายเนาะ นี่ค่ะ หลังนี้เลยนะคะ ที่อย่างกว้างนะคะ ทุกคน รั้วทำให้มิดชิดหมดแล้วนะคะ ติดกล้องวงจรติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน นะคะ ดูนอนละ ร้อนมากเลยนะคะพอฝนตกเสร็จก็ร้อนเนาะ ฝนตกเสร็จก็ร้อนมากเลยนะคะ ดูค่ะ พี่หมาจะออกไปนั่นน่ะ นี่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ